จะโทรหาลูกค้าที่เบอร์โทรที่เราให้
บอก
เขาจะโทรหาเอง อะไรนะคะ
ไม่ไม่ให้อย่างนี้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบาย เดี๋ยวนะ กรณีที่เราคีย์ผ่านเรียบร้อยรูดเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ทาง แอล จี จะโทรหาลูกค้าโดยตรง ไม่เกี่ยวกับตัวแทน ในกรณีเราจะต้องมีเบอร์โทรศัพท์บัตรประชาชนมาคีย์ในระบบปุ๊บระบบเนี่ยจะเด้งไปที่บริษัท บริษัทจะติดต่อลูกค้าเองเลย ไม่เกี่ยวกับตัวแทนแล้ว แล้วบริษัทจะจะโทรมาถามว่าติดตั้งสะดวกวันไหนคะนะครับ หลังจากนั้นก็คือมันก็จะมีเมลเด้งมาถึงมาถึงผู้จัดการครับ ผู้จัดการเขาจะรู้ตัวแทนทุกคนเลยนะครับ อย่างศูนย์ ศูนย์หกเก้าเนี่ยเขาจะดูทั้งหมดเลยว่าสินค้าตรงไหนเขาจะเป็นคนตาม แล้วเขาจะโทรมาหาพี่พี่ขายตรงนี้ให้กับคนนี้ใช่ไหมครับ ตอนนี้เขาจะนัดติดตั้งวันนี้วันนี้นะนะครับ ผู้จัดการจะแจ้งมาหาเรา เพราะเราจะมีเบอร์เบอร์อยู่กับเราใช่ไหมครับ แต่เวลาคีย์เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยบริษัทจะโทรหาลูกค้าเอง ไม่ได้ไม่ได้หน้าที่เราแล้ว อย่างเงี้ยครับ โอเคเนาะนะฮะเดี๋ยวผู้จัดการศูนย์เก้าเนี่ยเขาจะโทรมาหาทุกคนเลยนะ ถ้าเกิดมีติดปัญหาอะไรปุ๊บมันจะเด้งไปหาผู้จัดการนะครับครับพี่เอก
ขออนุญาต ท่านหัวหน้าทุกท่านครับเอาทุกท่านรองครับ ตอนนี้เรื่องเกร็ดเล็กๆน้อยๆทุกคนก็อาจจะต้องถามถามหลังไมค์เนาะแต่เวลาต่อจากนี้ไป เราอยากจะทราบเรื่องการทำทีมเพราะเราอยากรู้เรื่องการที่มาที่ไปของเงินของเราก่อน
ครับ
เรื่องเกร็ดเล็กๆน้อยๆเอาไว้ถามหลังไมค์ดีไหมครับ
ดีครับได้เลยได้เลย
ครับตบมือหน่อยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องเล็กๆนะครับ หลังจากเราคุยไปถึงตำแหน่งหลักล้านตำแหน่งผู้จัดการแล้วเนี่ยครับแล้วเราก็เปิดเปิดถามอีกทีนะครับ
โอเค
โอเคครับ เชิญซี
ดีมากดีมาก
อีโอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องพูดอยู่นะคะ ตรงนี้จำเป็นนะคะจำเป็นที่พี่เอกถามมาเนี่ยนะคะอ่าอันนี้เรายังคงต้องจำให้ได้นะคะสี่ข้อนี้เราต้องจำให้ได้นะคะ เพราะว่ามันมีผลต่อการที่ว่าเราจะคำนวณรายได้ของตัวเอง เมื่อกี้เราบอกว่าขาย ยี่สิบ เครื่องนะคะแสนห้านะคะแสนห้าพันสองหมื่นเนาะแสนประมาณแสนห้ากลมๆเนี่ยนะคะ ถูกไหมคะ แล้วเวลาลงอ่ะ เราเวลาลงเนี่ย ลงลงยอดขายเนี่ย คือเรามียอดน่ะนะคะ เราเมื่อกี้เราคุยกันยกตัวอย่างใช่ไหมคะว่าถ้าเราขายสี่เครื่องนะคะสี่เครื่องได้หมื่นเก้าแต่พอดีมันมีคะแนนคูณสองเราก็เลยต้องมาลงสองคนถูกไหมคะสองคนถูกไหมคะ แล้วเกิดมันยี่สิบคนล่ะ เมื่อกี้เราบอกว่าขายสี่เครื่องต้องหาสองคนมาลงนอมินี เพื่อที่จะได้คนละหมื่นสามสองร้อยหมื่นสามสองร้อยถูกไหมถูกไหมคะ แล้วเกิดเราขายได้ยี่สิบเครื่องล่ะ เราจะลงยังไงนะคะ ถ้าเราลงยี่สิบเครื่องถ้าเราอยากให้ได้เงินเยอะนะคะ คือถ้าเราลงยี่สิบเครื่องของตัวเราเลยอ่ะยี่สิบเครื่องสมมติว่าเครื่องละห้าร้อยนะคะ สมมติว่าเครื่องละห้าร้อยนะยี่สิบเครื่องเนี่ยเราเกินสี่ชิ้นเขาคิดให้ยี่สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อยคูณยี่สิบมันก็คือ หนึ่งหมื่น บาท ถูกไหมคะ ยอดผ่อนต่อเดือน ยี่สิบ เครื่อง ยอดผ่อนต่อเดือน ยี่สิบ เครื่อง เครื่องละ ห้าร้อย ก็คือ หนึ่งหมื่น บาท ในข้อที่หนึ่งเราได้ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเนี้ยเราจะได้ สองหมื่นห้าพัน บาท ในข้อนี้นะคะ ในข้อที่หนึ่ง สองหมื่นห้าพัน บาท ในข้อที่สองเนี่ย มันจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมว่า ถ้าหากว่า สองพัน นะคะ เราได้ หนึ่งหมื่น คร่าวๆนะ อันนี้คร่าวๆนะ สี่พัน สองพัน บาทได้ หนึ่งหมื่น สี่พัน บาทได้ หมื่นสองพัน นะคะ หกพัน บาทได้ หมื่นสี่พัน สูงสุดตรงเนี้ยจะได้ หนึ่งแสน หนึ่งแสน เอ้ย
สองหมื่น
อ่า สองหมื่น สองหมื่น พูดผิด ได้ สองหมื่นสองพัน สูงสุดเลยนะคะ
สองหมื่นสอง
ตรงข้อนี้นะคะ ได้ สองหมื่นสองพัน สูงสุดเลยในข้อนี้ เราจะขายเป็นร้อยเครื่องก็ช่าง แต่ในข้อนี้เราได้สูงสุดแค่ สองหมื่น สมมุติว่าเราเอาสูงสุดเลยก็ได้นะ ก็เราได้ สองหมื่นสองพัน ตรงนี้นะคะ สมมุติเราสูงสุดเลยนะคะ สูงสุด รู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยจะขายอะไรนะคะ จะขายกี่เครื่องก็ได้ในข้อนี้ข้อที่สองเนี่ยสูงสุดคือ สองหมื่นสองพัน
คะแนนมากกว่าหมื่นคะแนน
นะคะ สองหมื่นสองพัน และในข้อนี้เราได้เท่าไหร่คะ มันเกินสี่เครื่อง ได้ สี่พัน ได้ สี่พัน เพราะฉะนั้นรวมแล้วเนี่ย ถ้า ยี่สิบ เครื่องของเราเนี่ย ลงที่รหัสเราคนเดียวเลย ลงพี่เอกคนเดียวเลย พี่เอกไม่มีลูกไม่มีเมีย ไม่มีอะไร
อย่าดังมากไอ้ที่ไม่มีเมียอย่าดัง
ไม่มีลูกไม่มีเมีย ก็เลยลงที่คนเดียวเลย ยี่สิบ เครื่องนะ ก็จะได้ค่าคอมข้อที่หนึ่ง สองหมื่นห้าพัน ข้อที่สองได้ สองหมื่น ข้อที่สามคนใหม่ได้ สี่พัน อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ขาย ขายครบ ยี่สิบ เครื่อง ก็บริษัทก็ให้อีก สองหมื่น ถ้าขายครบ ยี่สิบ เครื่อง บริษัทให้อีก สองหมื่น อันนี้คือครบ ยี่สิบ เครื่องนะ อ่า ครบ ยี่สิบ นะ อ่า ครบ ยี่สิบ เครื่อง ครบ ยี่สิบ เครื่อง บริษัทจ่ายให้อีก สองหมื่น สองหมื่น รวมเป็นเท่าไหร่คะ ศูนย์ อันนี้ใส่หนึ่งทดหนึ่ง นี่ เจ็ดหมื่นหนึ่ง อันนี้คือสูงสุดละได้ เจ็ดหมื่นหนึ่ง นะคะ คือ ยี่สิบ เครื่องลงใส่ตัวเองเลย เพราะว่าไม่มีลูกไม่มีเมียนะคะ ไม่มีนอมินี ได้ เจ็ดหมื่นหนึ่ง นะ ถ้าโอเคก็แฮปปี้นะคะ ลงไป เจ็ดหมื่นหนึ่ง แต่ว่าถ้าเราอยากได้เพิ่มอีก แปดหมื่น คือได้แสนห้า เราจะต้องทำยังไง อยากรู้ไหมคะ
อยากรู้ครับ
อ่า โอ้โห เสียงดังฟังชัด เดี๋ยวให้ ให้อะไร เดี๋ยวให้ตู้เย็น พี่จุ๋มให้ตู้เย็น
เป็นหนึ่งแตกสองไง
อ่า อ่า โอเค ทีนี้เราเราจะต้องทำอย่างนี้นะคะ แล้วมันเป็นการวางแผนในอนาคตที่เราจะขึ้นตำแหน่งผู้จัดการด้วย คือเมื่อกี้คือเราขายอย่างเดียวก็ดีอยู่แล้วเนาะ ขายอย่างเดียวเหมือนกัน แล้วก็เป็นการวางแผนเผื่ออนาคตด้วยนะคะ อันดับแรกเนี่ย เราก็จะต้องรู้ว่าเรานะคะ จะต้องลงตัวเองเนี่ย สองถึงสาม เครื่องแค่นั้นนะคะ เพราะฉะนั้น ยี่สิบ เครื่องเนี่ย เราต้องสร้างนอมินีนะคะ เจ็ด คน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
หรือทีมหรือทีม
เจ็ด เพราะว่า อ่า ฮะ
หรือทีมก็ได้
อ่า มันจะมีทีมกับมีนอมินีนะ นะ แล้วก็อาจจะเป็นทีมอีกสามคน ให้รวมเป็นสิบนะคะ แต่นอมินีเนี่ยต้องมีเจ็ดคน เพราะอะไร เพราะว่าใน ในหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งนอมินีเนี่ย เราอาจจะลงแค่สอง มันครบพันคะแนนละ บางอันก็ลงสาม ถึงจะครบพันคะแนนถูกไหมคะ ลงสองก็ได้หมื่นสาม ลงสามเครื่องก็ได้หมื่นหก ที่เราอธิบายกันไปแล้วนะ เพราะว่าถ้าหากว่ามันเครื่องหนึ่งมันสองร้อยบาท เจ็ดร้อยบาท ร้อยเก้าสิบบาท มันต้องใช้สามเครื่องมันถึงถึงหนึ่งพันไง เพราะฉะนั้นบางเครื่องมันถึงต้องได้ใช้สาม แต่บางอันก็ใช้สอง ใช้สอง ใช้สาม ใช้สามอย่างเงี้ย แล้วนับรวม แล้วนับรวมนะคะ สมมุติว่าอ่าของเราสามแล้วกันเนาะ เราสาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ตรงนี้ก็ต้องอีกสอง สิบเก้า ยี่สิบ เห็นไหมคะ เราต้องลงสามมั่งสองมั่งอย่างเงี้ย รวมไปแล้วเนี่ยได้ยี่สิบ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ได้ยี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เพราะฉะนั้นถึงต้องเป็นเจ็ดคนไง นอมินีถึงต้องเป็นเจ็ดคนนะคะ เราสามีเรา ลูกเราคนที่หนึ่ง ลูกคนที่สอง ลูกคนที่สาม พี่สาวน้องสาว เห็นไหมเพื่อนสนิทก็ได้ที่ไว้ใจได้ เห็นไหมคะ ถูกไหม แต่ไม่ใช่เราสามีคนที่หนึ่ง สามีคนที่สอง <laughs> เราสามีลูกคนที่หนึ่ง ลูกคนที่สอง ลูกคนที่สาม ใครอย่าไปวางแผนไว้นะคะ ว่าจังหวัดละหนึ่งคนอะไรเงี้ยห้ามเด็ดขาดนะคะ <laughs> เพราะก่อนจะรวยจะตายก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง เราอย่าเป็นแบบนั้นนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ได้รวยแต่เราจะตายก่อนนะคะ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็หามาเถอะนะคะ บางทีเราอาจจะเพื่อนสนิทกันขอเดี๋ยวนะ ถ้าหากว่ามีคอมมิชชั่นเข้าไป หมื่นห้าพัน นะ เราจะให้เธอห้าร้อย โอนมาให้เราแค่ หมื่นสี่พันห้าร้อย พอ ทุกเดือนทุกเดือนเอาไหม อยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไร รับห้าร้อย เอาไหมเขาก็เอาถูกไหมคะคนนี้ไม่เอาก็ถามคนใหม่ก็ได้ที่รู้กันนะสนิทกันนะไม่ใช่บัญชีม้านะต้องคนสนิทกันถูกไหมคะเพราะว่าคนไม่สนิทกันเขาจะคิดอะไรเราไม่รู้ มันก็มีอยู่แล้วเหมือนกับพี่รัฐเนี่ยมีมีองค์กรมีทีมงานเนี่ยพี่รัฐก็จะบอกขอใช้เบอร์เธอหน่อยนะพอดีเรา แผนการตลาดเรามันเป็นแบบเนี้ยเราก็เลยขอใช้ ขอใช้แจงยอดใส่ชื่อเธอนะเราจะได้ค่าคอมหมื่นหกห้าร้อยเดี๋ยวให้เธอห้าร้อยเธอโอนมาแค่หมื่นหกพอเขาก็โอเคนะทุกวันพี่รัฐทำอย่างนี้อยู่ upline เราผู้จัดการเราก็ทำแบบนี้อยู่ที่เขาถ่ายทอดมาเขาถ่ายทอดมาให้เราทำแบบนี้เราโอเคไหม นะคะเราก็ทำแบบนี้แหละเพราะว่า จากเมื่อกี้นี้ที่พี่เอกไม่มีลูกไม่มีเมียได้เจ็ดหมื่นหนึ่ง กับเรามีลูกมีเมียมีเพื่อนเราได้แสนห้า เห็นไหม วันนี้เป็นวันที่พี่เอกจะกลับใจไปหาลูกหาเมีย <laughs> จะกลับไปหาลูกหาเมีย อันนี้ไม่ใช่แซวนะคะเป็นเรื่องจริงของพี่เอกพี่เอกถามเรื่องนี้มาสามครั้งแล้วนี่แหละคือพี่เอกนะคะ <laughs> พี่พี่เอกกังวลมากในเรื่องนี้นะแต่มันเป็นได้นะคะมันหานอมินีได้ นะคะอันนี้เราไม่ใช่เป็นความลับของบริษัทอะไรนะคะมันเป็นการให้คำแนะนำได้เป็นเรื่องถูกต้องไม่ได้ซิกแซกอะไรเลยนะคะเป็นวิธีการที่เราแนะนำทีมงานให้มีรายได้เพิ่มจาก เจ็ดหมื่น เป็นแสนห้าดีไหม ดีกว่าดีกว่าเยอะไหม เยอะเลยนะ เจ็ดหมื่น เป็นแสนห้าเนี่ยดีกว่าเยอะเลยนะ เราหานอมินีมาสักหน่อยนี่เนาะ จังหวัดละหนึ่งคน <laughs> ทีนี้เรามาดูนะคะว่า ในอนาคตของเรานะคะสมมุติว่าเราเนี่ย ทำยอดขายไปอย่างนี้นะคะแล้วเรามีเพื่อนน่ะอยากทำธุรกิจจริงๆเห็นเรามีรายได้ใช่ไหมเราก็ต้องให้เขาทำเราก็ต้องแนะนำเขามาอย่างเงี้ยมาฟังอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะทำเขาก็จะทำของเขาอ่ะ อ่าเขาก็จะมีสามเครื่องของตัวเอง ใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะแตกยี่สิบคนอย่างเงี้ย ถูกไหมคะแต่ในเบื้องต้นเขาก็อาจจะยังทำไม่ได้อาจจะขายสามเครื่องสามเครื่องสามเครื่องอย่างเงี้ยนะคะ สามคนหรือว่าสี่คนห้าคนก็ได้แต่ต้องไม่ต่ำกว่าสามคนนะคะ ประมาณห้าคนจะดี เขาก็จะมีสองเครื่องสามเครื่อง อ่า นะคะอันนี้สามใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะมาต่อตรงนี้อีกสอง คือให้มีคนทำงานอย่างเงี้ยห้าคนห้าคนที่ทำงานนอมินีเจ็ดคนนะคะเอาไว้ลงคะแนนแต่มีคนที่ทำงานเนี่ยห้าคนนะคะคนที่สี่คนที่ห้าเพื่อวางแผนในอนาคตข้างหน้าเราจะขึ้นตำแหน่งผู้จัดการถูกไหมคะแต่ตอนแรกเราขายก่อนนะขายก่อนเพราะว่ามันได้เลยไงแต่ถ้าเป็นผู้จัดการเนี่ยที่เราจะได้เงินล้านอะไรมันต้องใช้เวลานะคะหกเดือนถึงหนึ่งปีแต่เราไม่เรารอไม่ได้ไงเราเลยต้องขายก่อนถูกไหมคะถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เราต้องวางขายไปด้วยแล้ววางแผนไปด้วยนะห้าคนนะคะเขาก็จะมีสามเครื่องสามเครื่องสองเครื่องอย่างเงี้ยทำให้ของเรายี่สิบแล้วก็ของไอ้นักธุรกิจของเราอีกสิบนะคะรวมเป็นสามสิบนะคะรวมเป็นสามสิบพอเดือนหน้านะคะเดือนหน้าก็จะต้องเป็นห้าสิบเดือนต่อไปก็ให้เป็นเจ็ดสิบรวมกันสามเดือนได้ร้อยห้าสิบเราได้ขึ้นผู้จัดการนะคะหรือเราจะเอาห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบก็ได้แล้วแต่เดือนแรกเราสามสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบอย่างนี้ก็ได้เราได้ขึ้นผู้จัดการโอเคไหมคะ
ถ้าถึงร้อยห้าสิบภายในสองเดือนมีปัญหาไหม
ปัญหานะไม่มีแต่ไม่ได้ขึ้นผู้จัดการ
ผู้จัดการเริ่ม qualify สามเดือน
เก่งเกิน
เพราะว่าเขาบอกว่าอย่างน้อยต้องสามเดือน
สามเดือน
เก่งเกินมันเก่งเกิน
อย่างน้อยคือค่าคอมเราได้เพิ่มขึ้นนะ
เก่งเกิน ครับ
ค่าคอมเราได้เพิ่มขึ้นเพราะว่าเรารู้ว่าร้อยเครื่องเนี่ยร้อยยี่สิบเครื่องเราได้ล้านหนึ่งละเรารู้อยู่แล้ว
ครับ
ถูกไหมคะแต่แค่ไม่ได้ขึ้นผู้จัดการแค่นั้นเองโอเคไหม
เก่งเกิน
ก็ยังโอเคอยู่เนาะ
โอเวอร์โอเวอร์
<laughs> เพราะเพราะฉะนั้น
ก็เดือนที่สามก็ขึ้นเลย
สามเดือนเนี่ยยังไงก็ต้องขั้นต่ำคือสามเดือนขั้นแรกเราอาจจะทดลองอ่าแค่ยี่สิบเครื่องหรือว่าสามเครื่องได้หมื่นหกหรือหกเครื่องได้สามหมื่นทดลองไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไรสองเครื่องได้หมื่นสามเอาไหมก็ยังเอาอยู่ดีถูกไหมคะในเดือนแรกๆแต่ว่าถ้าหากเราอยากทำจริงเราต้องไปหาเปิดบูธเอาบัตรทำเรื่องขอบัตรเครดิตหนึ่งบัตรเปิดแปดชิ้นได้ค่าคอมมาหกหมื่นเปิดบูธเลยเดือนเดือนนั้นก็ได้ยี่สิบเครื่องได้มาอีกแสนห้าเดือนถัดไปได้อีกสี่สิบเครื่องได้สามแสนรวยเลยแบบนั้นเลยนะคะเราวางแผนแบบนั้นเลยนะคะก็คือขอทำบัตรเครดิตเลยแต่ว่าถ้าหากว่าเรามีเพื่อนข้างบ้านคุยคุยบอกบอกอันนั้นก็ไม่ซีเรียสขายได้สามเครื่องก็ได้หมื่นหกอะไรเงี้ยทำได้ทุกรูปแบบนะคะทุกรูปแบบ Lifestyle Planner นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าการวางแผนแบบนี้นะคะ แบบนี้ ยี่สิบ เครื่องเนี่ยนะคะ ยี่สิบ เครื่อง เราได้ค่าคอม หมื่นสามพันสองร้อย การที่เราทำครบ ยี่สิบ เครื่องบริษัทบวกให้ สองหมื่น เป็นแสนห้า นะคะ เป็นแสนห้า เราก็เลยสตาร์ทตรงนี้ว่าคนที่อยากเป็นนักธุรกิจ รัฐจะให้เราวางผังแบบนี้คือหนึ่งแล้วหานอมินีมา เจ็ด คนก่อน เดี๋ยวสมาชิกที่สนใจธุรกิจเดี๋ยวจะตามมาทีละคนทีละคนทีละคน แต่เราเริ่มต้นตรงนี้ก่อน ดีไหมคะ ดีไหมนะคะ อันนี้คือมันเห็นภาพชัดเจนที่สุดละ แล้วเราก็ต้องตั้งเป้านะคะ ขายให้ได้ ยี่สิบ เครื่อง การขาย ยี่สิบ เครื่องมันก็ไม่ยาก เพราะว่าคนที่อยากรวยอยากสำเร็จนะคะ เรามีที่ปรึกษาให้ทำบัตรเครดิตนะคะ ทำบัตรเครดิตหนึ่งบัตรเราได้แล้วแปดเครื่อง ไปเปิดที่บูธหรือที่ไหนก็ได้ ในเดือนนั้นขายได้อีก สิบสอง เครื่อง เราก็ครบ ยี่สิบ ละ ได้ค่าคอมมาละ แสนห้า สตาร์ทตรงนี้ดีไหม ไม่ได้ลงทุนอะไรเลย มีบัตรเครดิตหนึ่งบัตร ไม่ได้เสียตังค์ด้วยนะคะ มีแล้วก็ได้เครื่องมาแปดเครื่องนะคะ แล้วก็บวกขายเพิ่มอีก สิบสอง เครื่อง ได้มาแสนห้า ทีนี้หลังจากนั้นเราก็วางแผนต่อนะคะ วางแผนต่อว่าในเดือนถัดไป หาสถานที่ที่มันขายให้มันได้อีก ยี่สิบ เครื่อง อย่างน้อยได้ทุก ยี่สิบ เครื่องเราก็ได้แสนห้าแสนห้าทุกเดือน แต่ถ้าเราวางแผนเพิ่มแบบที่รัฐเขียนล่ะ เกิดเราไปไปได้ช็อปที่มัน work ล่ะ เหมือนกับที่ อ่า ร้อยเอ็ดนะคะ ท่านเป็นเปิดเป็นของพี่น้องคริสเตียนเนี่ย ขายของไม่เป็น แต่พอดีไปตั้งไว้ในบูธในห้าง คนมาเดินหาแล้วมาถามเอง ไม่ได้ขายนะคะ แต่เขามาถาม อันนี้คืออะไร อันนี้คือแบบไหน อันนี้ทำยังไงยังไง ขายได้วันหนึ่งห้าชิ้น วันต่อวันนะ วันแรกขายได้สองชิ้นดีใจใหญ่เลย อีกวันที่สองขายได้สามชิ้น อุ้ยดีใจ อีกวันหนึ่งห้าชิ้นอย่างเงี้ย รวมไปแล้วสิบวันขายไปได้สิบห้าชิ้นแล้วนะคะ ขายไปสิบห้าชิ้น ตอนนี้ไม่ได้ตามว่าขายได้เท่าไหร่ แต่เดือนเนี้ย เดือนเดือนแรกที่เปิดเนี่ยเกินยี่สิบชิ้นแน่นอน เพราะว่าเปิดเดือนมกราเนี่ยค่ะ อันนี้เพิ่งจะครึ่งเดือนเอง อาทิตย์แรกเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาขายได้สิบห้าชิ้นแล้ว อันนี้คือจากขายไม่เป็นนะ แต่พอดีไปได้สถานที่ในห้างไงคะ ค่าเช่าหมื่นห้า แล้วก็เปิดหุ้นกันสองคน แปดเครื่องกับแปดเครื่อง สินค้าสิบหกชิ้นไปวางอยู่ในห้าง แล้วก็ติดราคา สองร้อย เก้าสิบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้า ตู้เย็นก็สามร้อยเก้าสิบเก้า ตู้เย็นใหญ่ๆเนี่ยค่ะ ปรากฏว่าคนเดินมาก็ทักทักทักขายไม่เป็นและท่านเป็นพี่น้องคริสเตียนเนาะขายของไม่เป็นอยู่แล้วก็ไปยืนแล้วเขาถามก็ให้คำอธิบายก็สำเร็จได้ใช่ค่ะอาจารย์ใช่ค่ะใช่ทีมของอาจารย์แดงถูกแล้วนะคะซึ่งท่านก็เป็นผู้ที่สนับสนุนให้พี่น้องทำธุรกิจเพื่อมีรายได้นะคะสนับสนุนให้พี่พี่น้องมีธุรกิจไงคะเนาะพวกเราก็ happy กันเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันมันทำได้นะคะทำได้แล้วก็เชื่อว่าถ้าทุกคนเข้าใจ concept ทำได้ทุกคนนะคะอยากทำธุรกิจไปปรึกษาเรื่องทำบัตรเครดิตแล้วรูดออกมาแปดชิ้นโอเคไหมคะรูดออกมาแปดชิ้นแล้วในเดือนนั้นขายอีกสิบสองชิ้นได้เงินมาแสนห้าแน่นอนนะคะอันนี้ก็เริ่มต้นจากตรงนี้ทีนี้เราจะขึ้นตำแหน่งยังหรือว่าเราจะพอก่อนพอก่อนมันจะเยอะเกินเนาะเราพอก่อนเนาะถ้าเยอะเดี๋ยวมันจะงงขายก่อนขายก่อนใครอยากขึ้นตำแหน่งเดี๋ยวไปขึ้นกันที่ที่บ้านที่โรงงานน้ำแมกเนติกโอเคไหมถ้างั้นช่วงนี้เราจะเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้ถามผู้จัดการกับท่านผู้จัดการท่านคุณหมอนิดนะคะขอเชิญคุณหมอนิดแล้วก็ท่านด็อกเตอร์แล้วก็ผู้จัดการเชิญขอเสียงปรบมือให้กับคุณหมอนิดนะคะค่ะเพราะว่าคุณหมอนิดตอบได้ทุกคำถามนะคะเพราะว่าท่านรับมาแล้วนะคะเดือนละ สองแสนห้าหมื่น ขอเสียงปรบมือให้คุณหมอนิดนะคะรับคอมมิชชั่นมาแล้ว สองแสนห้าหมื่น นะคะปรึกให้ท่านมาแบ่งปันว่าทำอย่างไรแล้วก็ใครมีคำถามว่าทำแบบไหนยังไงนะคะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ